สวัสดีค่ะพบกับช่องสาระดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกันในเรื่องของสาระ Microsoft Excel สำหรับวันนี้นะคะแอดมินก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการใส่สูตรและการก๊อปสูตร Copy สูตรนะคะ ยังไงนะคะให้ เอ่อเวลา Copy สูตรมาแล้วนะคะ ไม่เป็นเอ่อตัวแบบ สูตร Error แบบนี้นะคะ เพื่อนๆหลายคนนะคะก็อาจจะเคยพบกับปัญหานี้นะคะ เวลาเราใส่สูตรตัวแรกเนาะแล้วเราทำการ Copy สูตรลงมาทำให้สูตร Error นะคะ ไม่สามารถ เอ่อออกมาเป็นจำนวนหรือว่าออกมาเป็นคำตอบที่เราต้องการได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็แอดมินก็จะมาสอนวิธีการแก้สูตรนี้นะคะ ว่าจะทำยังไง จากการสังเกตนะคะ เมื่อเราใส่สูตรเนาะ เดี๋ยวแอดมินจะทำให้ดูใหม่หมดเลย ก็ตัวนี้จะเป็นข้อมูลรวมนะคะ แล้วเราต้องการหาร้อยละ ให้เราใส่เครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็เลือกช่องข้อมูลของเรานะคะ คูณด้วย หนึ่งร้อย หาร จำนวนทั้งหมดนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็กด enter นะคะ เราก็จะได้คำตอบที่เป็นร้อยละของเรานะคะ หลังจากนั้นเมื่อเราลากลงมาสังเกตไหมคะว่าสูตรเดียวกัน สูตรเดียวกันนะคะ แต่ว่า จะเป็นสูตร error เนื่องจากว่าเห็นตัวสุดท้ายไหมคะ ข้างบนจะเป็น ซี เจ็ด ตัวนี้นะคะ ส่วนข้างล่างของเราจะเป็น ซี แปด ซึ่ง ซี แปด จะไม่มี ตัวเลขหรือว่าจำนวนนะคะทำให้สูตรของเรา error ดังนั้นนะคะในการที่เราจะ ลากสูตรลงมาแบบนี้นะคะ เราก็ต้องมีการล็อกช่องจำนวนที่เป็นตัวหารก่อน ก็ให้เรานะคะเอาเมาส์ไปคลิกตรงที่ช่องที่เป็นสูตรตัวแรกนะคะ หลังจากนั้นให้เลือกครอบดำแบบนี้นะคะ ใน ซี เจ็ด หรือว่าตัวหารของเรานั่นเองนะคะ แล้วให้เรากด เอฟ สี่ ในคีย์บอร์ดนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นการล็อกช่องหรือว่าล็อกตัวหารนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นให้เรากด Enter ค่ะ เราก็จะได้คำตอบเป็นร้อยละของเราแล้วนะคะ เมื่อเราทำแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการคัดลอกสูตรลงมาเลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้ข้อมูลของเราตามที่เราต้องการนะคะ ค่ะวิธีนี้นะคะก็ทำให้เราสามารถ คัดลอกสูตรลงมาได้เลยนะคะ ไม่ต้องมาเสียเวลาใส่สูตรทีละตัวนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการ ล็อกช่องตัวที่เป็นตัวหารนะคะ ให้ทำให้สูตรไม่เพี้ยน ยังไงก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะเอาวิธีนี้นะคะ ไปปรับใช้ในการทำงานของเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆและเทคนิคดีๆแบบนี้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ